ได้โดยไม่จำเป็นจะต้องมีสส เขามองเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองทิ้งช่องไว้ให้เรียบร้อยกฎหมายต่างๆสามารถผ่านวุฒิสภาได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎร นะครับนั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่า ประเทศชาติไม่มีทางตัน ประ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือจะวางมือ นะครับซึ่งได้รับการยืนยันจากพีรพันธ์นะฮะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติว่า พลเอกประยุทธ์จะยังคงอยู่ต่อ ย้ำจะไม่มีการวางมือทางการเมือง
ให้กำลังใจท่านนายกมากกว่าตัวผมเองผมไม่รู้สึกอะไรเลยว่าผม จะได้เป็นสสหรือไม่จะไม่ได้เป็นหรือผมไม่ได้รู้สึกเพราะว่าผมคิดว่าผมเลยจุดมาแล้วที่เรามีความสุขที่ที่ผ่านมาตัวท่านพลเอกประยุทธ์ก็ ก็ให้ความเมตตาผมเยอะแล้วนะครับผมก็เป็นห่วงท่านเท่านั้นเอง
อืม
ยังคุยกับท่านเลยว่า ก็ผมก็อาจจะไปนั่งกินข้าวกับท่านบ่อยๆในอนาคตนะครับ
อืม อืม
ไม่มีอะไรครับ
ท่านเปรยไหมคะว่าถ้าหากรวมไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะท่านจะยังทำงานการเมืองต่อไหมคะ
ไม่ได้เปลยแต่ผมคิดว่า ท่านก็คงจะอาจจะต้องพอแล้วมั้งครับ พอแล้วมั้งครับนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าท่านก็ ทำเพื่อประเทศชาติมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยแล้วก็วันนี้ก็ ท่านก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมา เจ็ดแปด ปีที่
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะก็ปรากฏว่าพีรพันธ์ก็ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ของตัวเองฮะสำคัญที่สำคัญลุงตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับยังคงจะเดินหน้าทำงานพรรคต่อไปในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทาง และยุทธศาสตร์ของพรรค เพื่อเสริมสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติให้แข็งแกร่งและเป็นพรรคการเมืองหลักในการปกป้องค้ำจุนสถาบันหลัก ทั้งสามของประเทศตามเจตนารมณ์และอุดมการณ์ของพรรค เป็นความหวังนะให้กับคนไทยทุกรุ่นที่รักชาติรักแผ่นดินในแนวทางต่อไปนะก่อนหน้านั้นนะแดกธนากรก็บอกว่าพอแล้วมั้งครับวางมือครับ พอแล้วมั้งผมคิดว่าต้องวางมือ ต่อมาก็บอกไม่ทราบเหมือนกันว่าจะวางมือหรือเปล่าในขณะที่นักข่าวก็ไปถาม พลเอกประยุทธ์ว่านะ ตกลงท่านจะวางมือหรือเปล่าจะพอหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบแล้วก็เดินหนี ในเชิงงานสังเคราะห์พลเอกประยุทธ์ยังคงทำหน้าที่ปกติ ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับ มีอำนาจเต็มนะครับไม่ใช่มีอำนาจ เป็นรักษาการ พลเอกประยุทธ์ยังคงสามารถที่จะแต่งตั้ง รัฐมนตรีนะฮะทูลเกล้าขอแต่งตั้งรัฐมนตรี ในตำแหน่งที่ว่างลงได้หลายตำแหน่งฮะจะตั้งให้พรรคไหนก็แล้วแต่อยู่ที่พลเอกประยุทธ์นะครับจนกว่า จะมีรัฐบาลใหม่ รัฐบาลรักษาการเนี่ยนะฮะเป็นรัฐบาลที่รอรัฐบาลใหม่แต่รัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเนี่ยก็สามารถใช้อำนาจเต็มได้แต่ อย่างไรก็ดี พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถวางมือได้อย่างที่ผมเรียนเนี่ยนอกจากเรื่องของส่วนของรัฐบาลส่วนของพรรคการเมืองแล้วพลเอกประยุทธ์ยังเป็นประธาน ยุทธศาสตร์ชาติ นะครับซึ่งเป็นหลักการบริหารที่เรียกว่ารัฐซ้อนรัฐ นะครับที่มีตัวแบบมาจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและมีตัวแบบจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นที่มาของกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ลาออกจากนายกนายกรัฐมนตรีแต่ก็ยังมีตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติอยู่นะฮะยังไปไหนไม่ได้ นะครับการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์รอบนี้อยู่ต่อไม่ไปนะฮะหลังจากที่นะฮะ แพ้พวกคอตกนะผมบอกว่าใจเย็นๆนะเรียนหุ้นส่วนว่าใจเย็นๆลุงตู่ก็ทยอยกลับมาแล้วสติสตังกลับมาแล้วนะฮะหลังจากออกไปเที่ยวทะเลไม่ยอมทำห้าเรื่อง ห้าเรื่อง ไม่ยอมทำพอไม่ยอมทำ สิ่งที่เป็นปัญหาก็ตามมาก็แพ้ผมบอกแล้วไงไม่มีทางชนะเลยแต่ผม การสัมมนานะฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง สองสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยผมคุยกับ บรรดาลูกศิษย์คุยกับบรรดาหุ้นส่วนนะซึ่งจัดสัมมนาที่กรุงเทพมหานครที่เมืองทองธานีบอกแล้วไม่มีทางชนะหรอกแพ้เดี๋ยวคอยดูดิ แพ้ปุ๊บ นะเมาหมัดเพราะแกกำลังเมาหมัด นะฮะที่สำคัญก็คือว่าแกหลงเสียงตัวเองนะพรรคก็พาไปในจุดที่มีคะแนนเสียงอยู่แล้วเนี่ย ภาค ใต้ภาคกลางแต่ไม่พาพาไปเหนืออีสานนิดๆหน่อยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นก็ได้ใต้ที่ส่วนใหญ่ภาคกลางในบางส่วนแต่กรุงเทพไม่ได้เลยเป็นศูนย์ เพราะ วางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด ไปดูหลักการวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเหมือนพรรคเพื่อไทยนะเหมือนก้าวไกลแต่ไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ผลที่ออกมา จึงแพ้การเลือกตั้งไปอยู่พรรคอันดับสี่พรรคอันดับห้า นะถามว่าตอนนี้กลับมาเหมือนเดิม นะยังอยู่ต่อดีไหมอันนี้ถูกละใจเย็น นะ ในประเทศหลายประเทศฮะอย่างเนเธอร์แลนด์จากฝรั่งจากเยอรมนีนะฮะแล้วก็ฝรั่งเศสใช้เวลาในการจัดตั้งรัฐบาลเกือบสองปีนั่นหมายความว่าท่านแม่นยำในยุทธศาสตร์ทำหน้าที่ของตัวเองเดินไปเดินไปเดินไปเรื่อยๆนะเขาเถียงกันเนี่ยคนนั้นจะตั้งรัฐบาลตั้งแล้วจะได้แค่นั้นครบไม่ครบครบไม่ครบเนี่ย แต่คนที่มีอำนาจเต็มของพลเอกประยุทธ์นะฮะ ขณะทำคลิปตอนนี้ยังไม่มีคณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองใครเป็นสสแม้แต่คนเดียวซึ่งกระบวนการต่อไป จะต้อง ชี้มูลความผิด นะฮะดำเนินคดี รับรองไม่รับรอง นะฮะพอรับรองเสร็จก็ต้องมีสอยตามอีกนะฮะ ซึ่งไม่ง่ายยังใช้เวลาอีกนาน นานไม่ใช่นานธรรมดานานมากนะฮะนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะมีหน้าที่ดำเนินการ นะฮะ ดูแลเป็นรัฐบาลต่อไปซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญต่างจากรัฐธรรมนูญ สิบหกฉบับที่ผ่านมาเนี่ยไม่เหมือนมันเป็นเทคนิคการบริหาร นะครับ ก็ตอนนี้ลุงตู่ก็ต้องไปต่ออยู่ต่อเดินต่อนะประชุมพรรคการเมืองต่อเดินหน้าให้สุด หลักที่ต้องทำนะหนีไม่พ้นเรื่องของคาสิโน จะต้องทำเพราะผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วบางคนถามว่าเอ้า หลังจากนี้จะเป็นยังไงเรื่องคาสิโนผ่านความเห็นชอบของสภามาแล้วก้าวไกลนะก็ยืนยันว่าเขาก็จะทำเหมือนกันนะถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ทำเขาก็จะทำอ่ะนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงมันก็เกิดคาสิโนนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สอง มีคนตั้งคำถามนะฮะบอกว่าเอ้า แล้วแบบนี้ ไม่มีสสนะฮะเพราะกกตไม่รับรองเนี่ย ประเทศจะบริหารยังไง ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ไม่มีสสไม่ใช่เป็นปัญหา เพราะในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ยังคงมีสวและสวสามารถผ่านงบงบประมาณนะฮะ ประจำปีได้โดยไม่จำเป็นจะต้องมีสส เขามองเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองทิ้งช่องไว้ให้เรียบร้อยกฎหมายต่างๆสามารถผ่านวุฒิสภาได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎร นะครับนั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่า ประเทศชาติไม่มีทางตัน ประเทศชาติไม่มีสะดุด ประเทศชาติไม่มีมืดแปดด้านพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปและสามารถตั้งรัฐมนตรีเพิ่มเติมได้ตามรัฐธรรมนูญนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ